สวัสดีครับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการแก้เสียงแจ๊บๆนะครับเวลาที่เรากดปุ่มแซกโซโฟนครับ วิธีแก้นะครับเราจะใช้กระดาษซับนวมนะครับซับความชื้นนะครับซับไอน้ำที่มาเกาะนวมของเราครับ วิธีการทำก็คือจะเอากระดาษซับนวมนะครับ ค่อยๆไล่นะครับโดยที่เราจะกดแล้วค่อยๆดึงกระดาษออกมาทีละนิดครับ ลักษณะนี้ครับเราจะไม่กดและดึงไปเลยนะครับเพราะอาจจะทำให้ขุยตัวกระดาษซับนวมครับมาติดตามนวมทำให้นวมมีเกิดอาการชื้นหนักกว่าเดิมอีกหรือทำให้นวมติดได้นะครับ กดและดึงกดและดึงในเบาครับค่อยๆไปครับทำทุกปุ่มเลยนะครับปุ่มไหนที่มี เสียงดังแจ๊บๆนะครับทำเลยนะครับซึ่งคีย์ที่ติดนะครับก็ส่วนมากเป็นคีย์บนๆมากกว่านะครับที่เป็นพวกนิ้วสูงๆนิ้ว F sharp นิ้ว E flat อะไรพวกนี้นะฮะ วางนะครับแล้วก็ค่อยๆยก ดึงกระดาษไปพร้อมกันนะครับ ทำแบบนี้สัก สองสาม รอบจนรู้สึกว่า ไม่ดังแล้วนะครับแนะนำน้องๆนะครับที่ยังไม่มีกำลังซื้อกระดาษซับนวมโดยเฉพาะนะครับก็แนะนำให้ใช้กระดาษซับหน้าซับหน้ามันแทนก็ได้ครับโดยที่ตัวซับหน้ามันจะใช้เป็นตัวที่เกรดไม่สูงมากนะครับพยายามเอาให้เป็นเนื้อกระดาษแบบนี้นะครับถ้าเกิดเกรดแพงๆมากๆเขาจะไม่ดูดน้ำเขาจะดูดแค่ความมันอย่างเดียวนะครับก็ยี่ห้อที่ผมใช้ก็คือจะเป็นสองยี่ห้อนี้ครับราคาไม่เกินยี่สิบบาทนะครับเป็นกระดาษที่ เป็นเนื้อกระดาษนะครับ สามารถดูดซับน้ำได้ดูดซับความชื้นได้นะครับแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยครับแต่ถ้าเกิดเรามีกำลังซื้อแล้วนะครับก็แนะนำว่าให้ซื้อกระดาษซับนวมโดยเฉพาะดีกว่าครับเพราะมีตั้งหลายยี่ห้อหลายแบรนด์มากๆเลยเขาจะผลิตกระดาษบวกกับตัวคุณสมบัตินะครับที่สามารถทำให้นวมของเรายืดอายุไปมากขึ้นนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์นะครับในการดูแลรักษานวมของเพื่อนๆนะครับไม่ให้มีเสียงดังแจ๊บๆเวลาเล่นนะครับ